สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน 2567 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทย7สีเลยนะครับเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 12:15 น.โดยประมาณนะครับณเวทีจิตเมืองนนท์นะครับโยคะบ็อกซิ่งสเตเดียมแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง PPTV HD ช่อง 36 มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับเริ่มที่คู่ที่1นะครับทางด้านฝ่ายแดงคือโชคทวีวีรนาถยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทองเก้าพัชระยิมนะครับพิกัดก็คือ110ปอนด์นะครับเพชรทองเก้านี่มาเข้าเวรแทนนะครับเดิมทีจะเป็นทางด้านแทนไทยธนพลรีสอร์ทนะครับล่าสุดที่ปรับเปลี่ยนเป็นเพชรทองเก้าพัชระยิมนะครับมาเข้าเวรแทนนะครับคู่นี้ก็จะชกกันในพิกัด110ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงโชคทวีมา 110.4 ลด 0.4 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทองเก้ามาเหยียบตาชั่งก็ 111.2 ลด 1.2 นะครับก็ถือว่าลดน้ำหนักเยอะอยู่พอสมควรนะครับความสูงความยาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่านะครับเรทมวยดีวิถีไทยยังไม่เปิดทุกคู่นะครับถ้ารอให้เรทมวยช่องมวยดีวิถีไทยเปิดทุกคู่ก็น่าจะช้ากว่านี้อีกนิดนึงนะครับทำให้แฟนมวยไทย7สีนะครับอดใจรอเรทมวยช่อง 7 ไม่ทันนะครับวันนี้ก็เลยนำเรทมาซึ่งตอนนี้เรทมวยดีวิถีไทยนะครับยังไม่เปิดครับนำมวย เรทมวยไทย7สีมานำเสนอก่อนนะครับท่านใดที่ต้องการจะเกาะติดนะครับเรทมวยดีวิถีไทยนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ในเพจมุมสังเวียนนะครับจะมีมาอัปเดตให้กับแฟนมวยได้รับทราบกันนะครับในช่วงสายๆกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าช่วงนี้เรทมวยดีวิถีไทยยังไม่เปิดทุกคู่นะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับโชคทวีวีรนาถยิมนะครับการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับ และที่สำคัญมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับดูว่าบรรยากาศก็ดูดีกว่าด้วยนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับโชคทวีวีรนาถยิมนะครับ มาถึงคู่ที่2นะครับทางด้านฝ่ายแดงคือเสือจันทร์ซอยสระโชตินะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยมงคลจอเมืองศรีพิกัด110ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสือจันทร์มา 112.3 ลดไป 2.3 เลยนะครับก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ลดน้ำหนักเยอะที่สุดในรายการนะครับแล้วก็ ลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายด้วยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยมงคลนี้มา 109.9 นะครับขาดไปจุดหนึ่งนะครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสือจันทร์ครับจะดูสูงกว่าลอยกว่านิดๆนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าถ้าช่วงเช้าน้ำหนักของเสือจันทร์มาสวยๆนะครับดูว่าวันนี้เป็นทีเด็ดได้เลยนะครับก็ถือว่าน้ำหนักมาไม่ค่อยสวยนะครับแต่ก็ยังชอบไปที่เสือจันทร์นะครับก็ถ้ามีราคาแนะนำให้แต่งตัวบางทุนด้วยนะครับเพราะว่าช่วงเช้าน้ำหนักมาไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่าดูก็ต้องดูว่าฟื้นหรือไม่ฟื้นนะครับลดน้ำหนักเยอะประมาณนี้แล้วจะฟื้นไหมถ้าฟื้นก็ถือว่าเป็นทีเด็ดได้อีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับก็คุณนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือจันทร์สออิสระโชตินะครับถ้ามีราคาแนะนำให้บางทุนด้วยครับคู่ที่2ของมวยวิถีไทยนะครับเลนยังไม่เปิดนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือจันทร์สออิสระโชติครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือชาติพิชิตสสต้อย8ริ้วส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอนันตชัยสิงห์โหดยิมนะครับพิกัด113ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่นะครับมา 113.2 ลดจุด2นะครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูสูงกว่าลอยกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาติพิชิตนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าของศึกชกอยู่สายศึกนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับถือว่ามาเยือนนะครับเพราะว่าเดิมทีนะครับฝ่ายล่าสุดก็จะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับบรรยากาศของทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าวันนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูสูงกว่าลอยกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมดูว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอนันตชัยสิงห์หดยิมนะครับมาเยือนนะครับแต่ว่ายาวกว่าสูงกว่านะครับวันนี้อาวุธยาวๆถึงก่อนนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอนันตชัยสิงห์หดยิมเลทยังไม่เปิดครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือยางดำจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับบิลาดินแสงมรกตนะครับพิกัด123 ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับมาทั้งคู่มัน123 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงปาดหัวตัวเท่านะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว 3 ครั้งนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับยางดำชนะ 2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินบิลาดินชนะ1นะครับสถิติของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับและเป็นมวยสายคนจัดบรรยากาศดูดีกว่านะครับแต่ว่าช่วงหลังๆ3ไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงจะชกมวยในรูปแบบ 3 ยกทั้งสิ้นเลยนะครับและแพ้มารวดเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมีชก 3 ยกกับสลับชก 5 ยกบ้างนะครับแล้วก็มีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่านะครับแต่ว่าร่างกายผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่ามีการเคลื่อนไหวในรูปแบบ 5 ยกบ้างนะครับผมดูว่าการยืนระยะของทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะมั่นคงกว่านะครับแต่บรรยากาศหน้าเสืออาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงอยู่ในสายของทีมงานคนจัดเลทยังไม่เปิดครับผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบิลดินแสงมรกตลุ้นท้ายๆนะครับผมมองว่าชก 5 ยกมาประจำสม่ำเสมอมากกว่าการยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่าครับเลทยังไม่เปิดนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินบิลดินแสงมรกตลุ้นท้ายๆครับ มาสรุปทวนการอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับมวยชอบก่อนชกนะครับของมวยวิถีไทยในวันนี้นะครับคู่หนึ่งชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับโชคทวีวีระนาถยิมนะครับการเตรียมตัวดีกว่า และก็มวยสายคนจัดด้วยนะครับคู่ที่ 2 ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือจันทร์ซออิสระโชตินะครับช่วงหลังผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับแต่ถ้ามีราคานะครับแนะนำให้บังทุนด้วยช่วงเช้าน้ำหนักมาสวยมาไม่ค่อยสวยนะครับถ้าฟื้นก็ถือว่า เป็นทีเด็ดน่าลงทุนอีกหนึ่งคู่นะครับก็ถ้ามีราคาแนะนำให้บางทุนด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเสือจันทร์ส.อิสระโชตินะครับคู่ที่3นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอนันตชัยสิงห์โหดยิมนะครับมาเยือนก็จริงแต่วันนี้ดูสูงกว่ายาวกว่าครับส่วนคู่ที่4คู่เอกนำรายการก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบิลดินแสงมรกตนะครับชกเคลื่อนไหวในรูปแบบ5ยกมาช่วงหลังเยอะกว่าครับดูว่ายืนระยะได้มั่นคงกว่าลุ้นท้ายๆนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินบิลดินแสงมรกตและสำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับวันนี้ก็มองไปที่คู่ที่1นะครับโชคทวีวีรนาถยิมนะครับแล้วก็แถมคู่ที่2อีกคู่หนึ่งนะครับถ้าฟื้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสือจันทร์ส.อิสระโชติก็น่าลงทุนอีก1คู่นะครับก็วันนี้ให้ไป2คู่นะครับทางด้าน มวยดีวิถีไทยนะครับมวยชอบก็มีคู่ที่1นะครับโชคทวีวีรนาถยิมนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับเสือจันทร์ส.อิสระโชตินะครับแต่ก็ต้องลุ้นว่าจะฟื้นหรือไม่ฟื้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสือจันทร์ส.อิสระโชติครับ มาต่อกันที่ศึกมวยไทย7สีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับเริ่มที่คู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสายรัตนพอหอมกลิ่นนะครับพิกัด124 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสมอสิงห์ก็มา124 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสายรัตนะมา 124.6 ลด .6 นะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงปาดหัวตัวเท่านะครับ ฝ่ายแดงนะครับเสมอสิงห์ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่พันดักรัตนบุรีนะครับมีเสียจุงนะครับสากลช่วยบุตรดาเป็นคนดูแลนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับขวางหน้าแทงหลักเหลี่ยมดี3ฟอร์มหลังสุดก็ชนะ1แล้วก็สะดุดแพ้2ไฟนะครับล่าสุดแพ้น็อกยกที่3นะครับ1ภูสิงห์วอเทคโนโลปูสวงที่เวทีตะวันนาบางกะปินะครับวันนั้นโดนแทงเข่าพ่ายน็อกไปในยกที่3นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินซ้ายรัตนะนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันนะครับดาบีไฟเมืองสุรินทร์นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับมีเฮียเบี้ยวนะครับทองอินแม่นสอนนารานะครับดูแลแล้วก็มีเสียชัยพยับหอมกลิ่นเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงไล่แขนขวางแทงแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับแต่ว่าผมดูว่าการเคลื่อนไหวร่างกายไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับ3ไฟหลังสุดก็ชนะ1แล้วก็สะดุดแพ้ไป2นะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนดำเดือดตีเจริญเมืองที่เวทีตะวันนาบางกะปินะครับแล้วก็ไปแพ้น็อกยกที่3นะครับเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยที่ตะวันนาบางกะปิเดือนธันวาคมปี66เลยนะครับไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ก็ชกไว้ปลายปีที่ผ่านมานะครับไฟนี้ก็เท่ากับว่าเรือเวทีไปประมาณ4เดือนนะครับดูว่าการเคลื่อนไหวของทางด้านฝ่ายน้ำเงินไม่ต่อเนื่องร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงช่วงนี้ดูดีกว่าครับเลทหลังชั่งนะครับไม้แรกนะครับเปิดที่ฝ่ายแดงเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังร่างกายดูดีกว่าครับ มาถึงคู่ที่2นะครับทางด้านฝ่ายแดงคือเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์พิกัด108 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรประภาพรมา 108.6 ลด .6 ส่วนฝ่ายน้ำเงินเด่นสยามมา 108.4 ลด .4 นะครับความสูงความยาวนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรประภาพรจะสูงกว่า100กว่านะครับ เพชรประภาพรนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สเดชพันธ์นะครับมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับดูแลแล้วครับแล้วก็มีธนปาโจลูกบ้านใหญ่นะครับประวิตรถืออยู่นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับสัดแข้งขวาคอล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งฟอร์มสดนะครับต้องบอกว่า10ไฟหลังสุดนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ดีกรีนะครับแชมป์มวยรอบอมรินทร์ซูเปอร์ไฟท์ครั้งที่1ด้วยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ชนะรวดมาทั้ง3ไฟเลยนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่2ศักดิ์นาคาอบจนครพนมนะครับที่เวทีช่อง7-4แห่งนี้มานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สจเล็กเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีมีสจสมคิดมากวงนะครับเป็นคนดูแลนะครับมีพันตำรวจเอกธนวัฒน์สินสุยเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทครบเครื่องเข่าในนะครับเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็แพ้รวดมาทั้ง3ไฟเลยนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนแดนพิชิตเฟชปทุมนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นี่สวนทางกันนะครับทางด้านฝ่ายแดงชนะมารวดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้รวดทั้ง3ไฟเลยนะครับคู่นี้เก๋ากระดูกดีอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ว่าสดร่างกายดีนะครับอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงและดูว่าวันนี้สรีระส่วนสูงก็ได้ลอยกว่าได้สูงกว่าด้วยนะครับเลทหลังชั่งไม้แรกนะครับเปิดที่เพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่นะครับทางด้านฝ่ายแดงไปต่ออยู่ในราคา5-3วันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งคู่ที่3ครับขออภัยนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือทหารเอกนายกเอท่าสาราส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมหาหินเพชรเกตเพชรนะครับพิกัด118ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับ ทหารเอกนะครับมา 108.4 ลด.4 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมหาหินมา 108.4 ลด.4 เช่นเดียวกันนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่าฝ่ายแดงทหารเอกนี่เป็นนักชกจากจังหวัดระนองนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สโชคมีชัยนะครับมีเสตุสุรกิจมิ่งเมืองนะครับดูแลนะครับแล้วก็มีนายกเอนะครับนายกอภินันท์ชวลิตนะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับสัดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งนะครับหมัดศอกรุนแรงครับแล้วก็เคยเอาชนะคะแนนคู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งนะครับในรูปแบบ3ยกในศึกวันลุมพินีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็แพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนจอมโหด VK เขาใหญ่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับในศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมหาหินก็เป็นนักชกจากจังหวัดยะโสธรนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรผู้จัดการเชียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องเปิดเกมเตะต่อยแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นขวางแทง ยัดไส้แรงนะครับบุดุดันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี้ก็ฟอร์มไม่ดีนะครับแพ้รวดมาทั้ง3ไฟเลยนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนธีรเดชช้างนครศรีที่เวทีช่อง7สีมานะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับในศึกวันลุมพินีนะครับในรูปแบบ3ยก118ปอนด์นะครับ 20 ตุลาคมปี 66 นะครับปลายปีที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับทหารเอกนายเอท่าสลาเบียดชนะคะแนนไปได้แบบบุดหวิดนะครับแบบคู่ขี้สูสีนะครับ2-1 เสียงเลยนะครับวันนั้นชกกันในรูปแบบ 3 ยก วันนี้ก็มาแก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรูปแบบ 5 ยกพิกัดเดิมนะครับเปลี่ยนเวทีเป็นเวทีช่อง7สีนะครับบรรยากาศก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับเพราะว่ามาเก็บตัวอยู่กับสายทีมงานคนจัดบรรยากาศดูดีกว่านะครับแต่ผมมองว่าเรื่องหัวจิตหัวใจนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับทหารเอกนายเอท่าสาราดูจะมั่นคงกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินฝีไม้ลายมือดีนะครับแต่ว่าถ้าวันไหนโชคดีก็จะดีเป็นพิเศษนะครับแต่ถ้าวันไหนโชคไม่ดีก็ดูไม่ค่อยดีเลยนะครับวันนี้ผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูว่าหัวจิตหัวใจดูมั่นคงกว่านะครับเรทหลังจากชั่งนะครับไม้แรกเปิดใครต่อรองนะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับทหารเอกนายกเอท่าสารานะครับดูว่าหัวจิตหัวใจดูมั่นคงกว่าวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งครับเรทหลังชั่งใครต่อรองชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับทหารเอกนายกเอท่าสาราครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือราชเดช TN มวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพยัคฆ์อุดรสิทธิ์เจการนะครับพิกัด124 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินพยัคฆ์อุดรนะครับมาเข้าเวรแทนทางด้านทูมอโลกอการลวกนะครับก็น่าจะรู้ตัวประมาณวันพฤหัสบดีนะครับแต่ก็ซ้อมรอรายการตลอดนะครับแต่การเตรียมตัวก็น่าจะดูเป็นรองนิดๆอยู่ดีนะครับ คู่นี้จะชกกันในพิกัด 124 ปอนด์นะครับ เมื่อช่วงเช้าทั้งคู่ก็มา 124 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับ ความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ปาดหัวตัวเท่า ทางด้านฝ่ายแดงนะครับ ราชเดชนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ TN มวยไทยนะครับ มีทางด้านนกน้อย TN มวยไทยนะครับ เป็นหัวหน้าคณะแล้วก็คอยดูแลนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าปั้มตีรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับศอกคม3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟนะครับล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงราชเดชก็ชนะคะแนนจอร์จคาราบาวนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับในศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพยัคฆ์อุดรนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วัย 22 ปี ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิการที่จังหวัดสุรินทร์นะครับมีทางด้านเสียจงนะครับบรรจงพิมพ์สันนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็คอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินพยัคฆ์อุดรนะครับมีชนะคะแนนโรบินฮูดอินไฟสไตล์ที่เวทีช่อง7นะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรกล้าอินไฟสไตล์ที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่จังหวัดตากในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจร3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะ1แล้วก็สะดุดแพ้2ไฟนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มสุดท้ายทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับการเตรียมตัวก็ดูดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินมาเข้าเวรแทนการเตรียมตัวดูเป็นรองนะครับ เลทหลังชั่งนะครับไม้แรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับราชเดช TN มวยไทยเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 นะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับราชเดช TN มวยไทยนะครับดูว่าการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับและที่สำคัญฟอร์มก็สดกว่าด้วยนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับราชเดช TN มวยไทยนะครับเลทหลังชั่งเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 ครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับคู่ที่1นะครับเลทเปิด 15-3 นะครับเลทเปิด 5-3 ที่ฝ่ายแดงเสมอสิงห์นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่าคู่ที่2นะครับเลทเปิด 5-3 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่นะครับสดกว่าห้าวกว่าร่างกายดูดีกว่านะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยนะครับกระดูกจะเป็นรองก็จริงนะครับแต่ว่าได้ใหญ่ได้ความสดความห้าวครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่นะครับคู่ที่3นะครับเลทเปิดใครต่อรองนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับทหารเอกนายกเอท่าสาราดูว่าหัวจิตหัวใจดูมั่นคงกว่าครับและคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการนะครับเลทเปิด 11-8 อยู่ที่ฝ่ายแดงราชเดช TN มวยไทยนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับราชเดช TN มวยไทยนะครับการเตรียมตัวดูดีกว่าครับและสำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งนึงนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำนะครับว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งนึงนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ